ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มากับตาเนียงครับ พามาเบิ่งควายงามนะครับตัวหนึ่ง ตัวเถิกนะครับ ควายเถิก
ตัวอยู่วันนู้นสมมุติเจ้าผมลงไปแบบเซิร์ฟใหญ่ผมตรงโค้งขามฝั่งมัน
เบิ่งครับ โอ้ คอครับเบิ่งช่วงคอ คอใหญ่ครับคอใหญ่เสมอไหล่เลยนะครับ
เอ็นไปวัฒนะ ได้ปะ
ใหญ่ส่ำกันกับตัวนี้ล่ะแต่ว่ามัน
เป็นควาย พ่อพันธุ์นะครับสูงร้อยห้าสิบ
มันมันบ่หนาคือตัวนี้
ผิวพรรณดีครับ เบิ่ง
เห็นผมผมไปมื้อนั้น
เนียนขนาด เบิ่งช่วงท้ายนะครับ เบิ่งท้าย
เพิ่นว่าจะเอา
ท้ายหนา
ล้านสิบห้าซั่น
ขาใหญ่นะครับ
ที่จริงเขาแสนเอ็ดแสน
วงเขาเหง้าหางก็ใหญ่คือกันครับ
มีคนซื้อหลายว่าจะเอาเก้าสิบห้าก็ขายคนยังซื้อให้เราอยู่ซั่น
เล็มหญ้าเก่งครับนี่ เบิ่งหางก็ยาวเลยเข่าครับ
ไป เบิ่งเบิ่งซื้อดอกบ่ซื้อดอก
ครับเป็นไดครับเบิ่งเต็มเต็มครับ ลำตัวก็ยาวเลยครับนี่
เพราะว่าซื้อมาแล้วโอ้ขายยาก
เบิ่งหางเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ หางเพิ่นก็ยาวเลยข้อเข่าเดะครับ
อันนั้นกล้วยเผือกกล้วยแม่น่ะ
งามครับ เชื่องครับ กินเก่ง บ่ฟึดบ่ฟัดครับผม นี่นะครับก็สวยงามครับก็
กล้วยเผือกก็มาหลายใช่ป่ะนี่
เบิ่งคร่าวๆนะครับ สมเนสมควรส่ำนี้เนาะสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับ
มีใครถึงเวลาปล่อยให้วางไง
ถึงเวลาปล่อย
เนี่ยครับ
ว่าราคายังได้น้อยให้วางได
สวยงามครับ
มันราคามันน้อย
โอเคครับขอบคุณครับ
มันน้อย
บ่ได้หลายก็ยัง
ผม